TawanReview สวัสดีครับ เวลาที่วันที่มีลมเนี่ยจะฝึก hop เวลาไหนดี อย่างตอนเช้าๆเนี่ยนะครับประมาณสักเจ็ดโมงเนี่ย work มากนะครับ เพราะว่าลมนิ่งมากเนี่ยถ้าเราดูเนี่ย ลมจะไม่มีเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าฝึกเช้าๆแบบนี้สบายครับ hop ก็ง่ายเพราะว่าไม่มีลมตีไปตีมาอ่ะมาชมกันครับ เอาตัวนี้ชื่อสไปร์ครับ
อย่างเราตื่นมาเช้าๆนะครับ ประมาณสักหกโมงครึ่งเนี่ย ลมมันจะนิ่งมากนะครับ แล้วก็เราสามารถเล่นได้ไปถึงประมาณสักเจ็ดโมงครึ่งเกือบเกือบแปดโมง ลมไม่มีเลยและอากาศก็ดีด้วย เนี่ยผมลองบินวนไปวนมานะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องลมเลย บินสบาย นะครับ เราก็สามารถฝึกได้เต็มที่
อย่างเงี้ยครับ เวลาที่พอไม่มีลมเนี่ยเราก็สามารถบินไปบินมาได้โดยไม่ต้องกังวลใจว่าจะมีลมมาตีไปตีมาหรือเปล่านะครับ อย่างที่เล็กๆแค่นี้เราก็สามารถซ้อมได้ ทีนี้มาลองซ้อมแบบบิน hop นิ่งๆกันดู
ตอนเราฝึก hop นะครับ เราก็ สามารถคุมได้ค่อนข้างง่ายมากนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวแปรเรื่องลมมากวน เนี่ยเราตั้งหลักได้ปั๊บก็นิ่งละ ตอนนี้เราก็ สบายนะครับ ค่อยๆเลี้ยงฝึก Elevator Aileron Rudder ไปนะครับ ค่อยๆกันไป นอกจากการฝึก hop ให้เครื่องบินของเรานิ่งนะครับ เราก็ยังสามารถฝึก เล่นท่าได้นะครับ ก็แล้วแต่เรานะครับว่าอยากจะฝึกท่าอะไรในพื้นที่จำกัดแบบนี้ ก็เล่นได้สบายมากเลย ตื่นมาเช้าๆนะครับ ก็เวลาประมาณนี้แหละครับ หกโมงถึงเจ็ดโมง เจ็ดโมงครึ่ง ฝึกได้ บินได้ทุกคนแน่นอนนะครับ สามดี อย่าลืมฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน บินให้สนุก TawanReview สวัสดีครับ